สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุกูสุกคนได้ครับผมพบกับค่อยบูมไรร้อยเอ็ด channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ด้วยครับพี่น้องครับผม วันนี้เรากำลังจะไปแจกถุงเท้านะครับผมได้รับอ่าอ่าความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม อ่าบุคคลท่านแรกที่เราจะไปแจกก็คือ ไปดูกันเลยครับว่าเราจะไปแจกใครพี่น้องครับผม <laughs>
ดูลีลาการปั่นมะพร้าว
มาแล้วมาแล้วครับผมเราจะมาเอาถุงเท้ามาแจกป้าจำลองนะครับผม
รู้เลยป้าชอบสีไหน
ป้าจำลองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าจำลองบูมเอาถุงเท้ามาแจกครับ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะถุงเท้า
ยินดีรับตอน
ยินดีรับต้อน
เอาไหนบอกเมื่อวานจะไล่ถึงสว่าง
เอาก็สว่างแล้วเด้เมื่อคืนนี่
เอาไล่จนแจ้งบ่
อืม
ป้าดไหลมาราธอน
ยังไม่ได้หลับได้นอนนี่จะไปนอนอยู่เนี่ย
โอ้ มาแจกถุงเท้านะครับขอบพระคุณพี่แจนจากอเมริกานะครับผมแจกป้าจำลองก่อนในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
สีละเด้อลายลายนะเออเอาเลยนะมือนะ
เอา
นอนนะมือนั้น
หมวยเวลาแจกถุงเท้านะก็ดูอ่าหมวกป้าลองด้วยให้มัน balance กันกับหมวก
ไม่อันอันนี้ของตาม็อก
หมวกประเทศไทยพี่น้อง
ป้าสองไอ้ยของของตาม็อกของตาถา
ตามอกนะ เมื่อเช้าในสัตว์ต้นมาดึงของป้ามันจะเอาของป้าป้ามันไม่อยู่คู่เดียวก็รักเขามา
ไป
เออมันจะเอาของมันอะไร
ตาถาเอาสีอะไรสีน้ำตาลหรือสีเทา
โอ้ยน่ารัก
วันนี้ได้รับอ่าความเมตตาจากพี่แจนอเมริกานะครับผมเราก็จะ แจก บุคคลอยู่ในอ่า
วันนี้นะ
บริเวณนี้ก่อนนะครับ
โอ้
นี้ของป้าทอง
บ่แม่นลงท่านถุงเท่าเด้อครับผมบ่แม่นลงท่านถุงเท่าเด้แจกถุงเท่าครับผม
ค่ะ
อันนี้ของคุณ
เอามาแล้วโอ้ยกล้องกระไร ขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่ให้
โอ้ พี่แจนครับ
ที่ให้ความอบอุ่นถุงเท้าค่ะไม่ใช่ถุงตีนนะคะถุงเท้าค่ะ
โอ้จักไปมันเจ้าเนี่ย
ขอบคุณค่ะคุณแจมบอก
แจนอเมริกาครับ
แจนอเมริกา อเมริกาอเมริกาอเมริกาขอบคุณค่ะ
ครับผมแจกป้าจำลองแล้ว
มาหาคอยในเด้อเจ้านะเด้อคุณแจนเด้อ
พี่แจนอเมริกามาหาป้าจำลองเลยนะครับ
อเมริกาเออโอ้ยคอยเมื่อคืนเครื่องบินนะยาน
สีลิปสีลิปจางแล้ว
เอามาทา
แก้มก็ไม่แดงแล้ว ต้องไป
มันหนาวเนาะ
ต้องต้องไปท่ารีเพิ่มแล้วนี่อืมความสวยเริ่มเริ่มตกลงมาแล้วนิดนึง
หนาวค่ะหนาวค่ะ
เอาอะไรสดที่บอก
ขอขอบคุณน้องบูมแล้วก็น้องหมวยนะที่นำอ่าสะพานบุญมาให้ยายจำลองอบอุ่นนะคะขอขอบคุณค่ะ
ครับผมนะครับผมป้าจำลองนะครับได้ไปแล้วนะครับผมสามคู่ นะครับผม <laughs> แมทกับสีหมวกมากเลยนะครับเอาต่อไปจะมาแจกป้าซอ
จ้า
แล้วก็พี่บอยแมงกะบี้นะครับผมพี่บอยสวัสดีครับ มาตั้งแต่ตอนไหนกับบ่บอกจังสี่ละสมสมชื่อช่องผีเสื้ออยู่เวลามาก็มาตอนกลางคืน
มาด้วยนะคะ คุณหมอหนุ่มนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แจกป้าซอก่อน <laughs> จากพี่แจนอเมริกานะครับ
ใส่อะไรอะ ฮะ
แจนขอบคุณมากค่ะ
ใส่ยัง
แจกเจ้าของที่พี่พอลลี่นะครับใส่ได้บ่ล่ะแล้วผู้ใหญ่แหม
เลี้ยงครับ เอฟ ซี หมอหนุ่มครับ
ใส่ได้อยังแม่นบ่
เลี้ยงสิบสองแก้ว
ซี่เขา
จำนวนห้าวันเนาะ
ไอ้น้ำบ่อันนี้
อ๋อ
เมื่อวานไม่เลยไม่ได้เลี้ยงต้นตัวแทนวันนี้ครับครบห้าวันแล้วครับ
อยู่ อยู่ร้าน
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับป้าซอได้รับแล้ว
ไหน
ได้แล้ว
เนาะ
ของก็หาย
ค่ะ ป้าดาวยาวขอบคุณ
ครับ
ตลอด
โอเค
ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับนะครับ
ครับผม
รวยแล้วไม่ขายน้ำมะพร้าวเด้อ
เอาเปล่าครับ
<laughs>
เอฟ ซี หมอหนุ่มแจกกำลังสิบสองแก้วครบวันนี้ครบแล้วห้าวันนะครับ
นะครับโอเคสำหรับ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้สักก่อนนะครับผมฮะ
พี่บอยอยากได้ ให้
เอาเอาใส่ใส่ได้ครับพี่บอย
ขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปแจกคนแก่อยู่ในบ้านกกอกกับกกตูมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สักก่อนนะครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
คือจิบมี